สัมพันธ์กับ แรง กระทำบน ชิ้นส่วน เอาตัวไหนก่อนดีอาจารย์จะวิเคราะห์ว่าอาจารย์เริ่มจากเอา ควรจะเอาตัวไหนก่อนดี ถามก่อนว่าควรจะเอาตัวไหนก่อนดี อย่างนี้
เอาดีใหญ่
เริ่ม ได้ครับเหมือนกันอย่างนี้คือก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเรามานับก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวแปรที่เราจะต้องคำนวณหานะครับมันมี d มี 1มี2มี3มี4มี5มี6มี7เพราะงั้น
มีทั้งหมด
อย่างต่ำต้องมีสมการทั้งหมด7ตัวนะครับที่7ตัวนี้ ทั้ง7สมการจะต้องมีตัวแปร ทั้ง7ตัวนี้แฝงอยู่ใน ทั้ง7สมการนะครับจะต้องแฝงอยู่ในนั้นนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวไปเริ่มจากตัวง่ายๆก่อนเริ่มจากตัวง่ายๆก็คืออาจารย์จะวิเคราะห์ว่า ก้านนี้นะครับที่ก้านนี้นะครับ เป็นไปได้ไหมก้านนี้ ถ้ามันมีขนาดเล็กไปโอกาสที่มันจะโดนดึงขาดเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับ
ได้ครับ
เพราะงั้น วิเคราะห์ว่า อาจารย์ขอ copy รูปไปนะครับ ที่เห็นของทุกคน ที่ทำมาคือ ไม่มีรูปประกอบพอไม่มีรูปประกอบปุ๊บมันทำให้การมองตำแหน่งชิ้นส่วนที่มันโดนกระทำ ไม่ออกนะครับว่า จุดที่เรา กำลังจะวิเคราะห์นั้นพื้นที่รับแรงมันคือตรงไหนนะครับอันไหนไม่เกี่ยวอาจารย์เอาออกก่อนนะครับอันไหนไม่เกี่ยวออก อันไหนไม่เกี่ยวออกกำลังจะมองว่าบริเวณนี้ อาจจะโดนดึงขาดก็ได้ถ้า diameter ตรงนี้ diameter ตรงนี้ ตรงนี้คือ diameter D ตรงนี้มันมีขนาดเล็กมาก มันอาจจะโดนดึงขาดก็ได้ ใช่ไหม ถูกไหมครับเพราะงั้นสมการตรงนี้ก็สามารถที่จะเขียนได้ว่าให้เป็นสมการเบอร์หนึ่ง อาจารย์บอกว่าก้าน ก้าน โดนแรง ดึง ขาด จากสมการโดนแรงดึงนี้สมการ stress normal stress เท่ากับ F ส่วนด้วย A สมการเป็นอย่างนี้ นี่คือสมการตั้งต้นของเราเรียกว่าสมการ normal stress นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงใช้คำว่า normal นะครับถ้าโดนดึงแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น stress แล้วห้อยด้วยอะไรครับ ห้อยด้วยอะไรฝั่งนี้
D
ห้อยด้วย
T
T D ซึ่งพวกนี้เราได้หาไว้แล้วทั้งหมดใช่ไหม ถูกไหมฮะเพราะงั้นนะครับถ้ามองดูสมการนี้แล้วสามารถที่จะปรับได้แรง F รู้ stress TD รู้เพราะงั้น อาจารย์ปรับสมการนี้ใหม่ว่า F จะต้องมีค่าเท่ากับ stress tensile design คูณอยู่กับ A คือพื้นที่ นะครับ เขียนใหม่ stress tensile design A คือตรงไหนมาทีนี้ ถามคีตพัฒน์เฟิร์นอยู่ไหม เฟิร์นอยู่ไหมคะ ยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
<laughs> อ้าวอาจารย์ถามว่าพื้นที่รับแรงของ ก้านตรงนี้ หาได้ยังไงครับหาพื้นที่รับแรง หรือใครจะอาสาตอบ มีคะแนนนะครับทุกคำถาม
A เท่ากับพาย d กำลังสองส่วนใช่ไหมครับ
เท่าไหร่นะ
เอเอ
พาย d กำลังสองส่วนสี่ครับ
เราบอกว่าพาย d ตรงนี้ควรจะเขียนเป็นลักษณะยังไงครับ
ดีใหญ่อะ
d ใหญ่
ดีใหญ่
ให้มันตรงกับตัวแปรที่เราต้องการ กำลังสอง ส่วนเท่าไหร่
ส่วนสี่ครับ
4
สี่
นี่ครับ ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคเนาะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ครับผม
มาดูว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะ ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่าทำไมถึงเรียกว่า normal state ตรงนี้มันโดนดึง แล้วอาจารย์ตัดส่วนนี้ออกมานะครับเป็น เขียน เป็นก้านอย่างนี้นะฮะ ก้านไปอย่างนี้ แล้วก็ โดนแรง F ดึงออกไป แล้วอาจารย์ตัดตรงนี้ออกมา1 element 1 element 1 element แบบนี้นะครับ ที่อาจจะเป็น1เซนติเมตรคูณ1เซนติเมตร แรง นี้นะครับแรง F เนี้ยเขาจะมีลักษณะแรงดึงเนี่ยคือตั้งฉากครับตั้งฉากกับ element นี้ เนี่ยครับ เราจึงให้ตรงนี้เป็น normal stress ทุกๆจุดเท่ากันหมดใน1 element เนี้ยนะครับทุกๆจุดเท่ากันหมดแบบนี้ครับ นี่เรียกว่าแรงดึง แบบนี้ครับ ต้องห้อยด้วย tensile หน่อยโอเคเนาะ ได้แล้ว สมการที่1มีใครมีคำถามไหมครับสมการที่1
ไม่ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะสมการนี้ง่ายใช่ไหม คิดง่ายๆ พอดีอาจารย์บันทึกการสอนไว้ตอนนี้ พื้นที่ Memory ในคอมพิวเตอร์ของอาจารย์อาจจะ ค่อยๆลดลงแล้วมันเริ่มจะหนืดแล้วเดี๋ยวพักเบรกสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวมาสร้างสมการที่2ถึง7กันในคลิปที่2โอเคเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเบรก5นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ครับ